คนเราประกอบไปด้วยกายกับใจ พ่อกับแม่ รวมกันเป็นเรา มาตาเปติกสัมภาโป โอทนะกุมมาสปัจจโย สัมภวธาตุของพ่อและแม่รวมกันเป็นเรา ตัวเรานี้เป็นภาพจำลองของพ่อและแม่ พ่อแม่ไม่ได้ตายถ้าท่านตายไปแล้วท่านอยู่กับเรา แต่ถ้าเราทำชั่ววันนี้ก็เหมือนเอาพ่อเอาแม่มาทำด้วย ถ้าเรามาจำศีลวันนี้มาภาวนาวันนี้พ่อแม่ก็มาภาวนาด้วยถ้าพ่อแม่มาเห็นวันนี้ปลื้มใจไม่กินข้าวก็อิ่ม พ่อแม่นี่เป็นผู้ให้ชีวิตให้กายกับใจ กายได้มาจากพ่อ จำไว้ให้ดีนะรูปร่างสง่างาม กล้ามเนื้อเป็นมัดมัดหรือจะตัวน้อยๆเล็กๆพันขี้เกียจพันกระปอมก็ตาม ได้มาจากพ่อ เดี๋ยวนี้โลกเขาเจริญนะเขามีวิชาการสมัยใหม่เขาเรียกว่า genetics engineering หรืออาจจะใช้คำว่า engineering genetics คือวิศวะ พันธุกรรมศาสตร์ เขาสามารถจะสร้างพันธุ์มนุษย์ก็ได้เดี๋ยวนี้จะเอารูปร่างอย่างไร ถ้าอยากจะให้คนตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นตัวใหญ่ละแต่ก่อนตัวเตี้ยมาต่อนี่ก็โดกันมาเนี่ยตัวเตี้ย เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แล้ว โลกมันเจริญถึงขั้นที่เรียกว่าสามารถแยกพวกเยนิซีพวกโครโมโซมพวกอะไรต่างๆเนี่ยพวกยีนต่างๆเนี่ยผสมกัน เขาเรียกว่า genetics engineering วิศวะพันธุกรรมศาสตร์จะผสมคนนี้ให้ตัวใหญ่ คือเอาจากเชื้อของบิดา เห็นไหมล่ะเขาเลี้ยงงัวเขาโฆษณางัวขายสมัยก่อนตัวบอกไงบ้องย่านเตบเสพหูยานตาบสาบเขียนป้ายไว้ในเมืองอุดรบัก9 ล้านบัก800,000ก็ไปซื้อเอาน้ำเชื้อของตัวผู้ผสมตัวเมีย งัวพันจิกปอกบ้านเฮาตัวน้อยๆก็ออกลูกแล้วบักไง ร่างกายนั้น จะได้แบบมาจากพ่ออาจจะเป็นไปได้พันขี้เกียจขี้ไล่ๆคือหมูเฮาเจ้าข่อยนี่สิสูญพันธุ์ต่อไปนี่ เขาจะเอาแต่พันธุ์ดีๆแต่เรื่องจิตใจล่ะ จิตใจนี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะสร้าง ยีนพวกนี้ขึ้นมา ไม่สามารถพวก genetic engineering เนี่ยไม่สามารถสร้างพันธุกรรมทางจิตใจขึ้นมาได้ ได้แต่ทางร่างกายอย่างทหารอเมริกาที่เขาจะมารบสงครามอ่าวทะเลทรายสงครามทะเลทรายกับอิรักสมัยก่อนที่จะไปเนี่ยเขาไม่แน่ใจ ว่าเขาจะมีชีวิตกลับคืนไปบ้านหรือไม่เนี่ย เขาก็ทหารเขาก็เอาเชื้อ พวกสเปิร์มาโตชัวพวกโครโมโซมของพ่อเอาไว้ ถ้าฉันตายไปปั๊บให้ผสม ลองไปในภรรยาให้ออกลูกมาแทน ในอเมริกาเดี๋ยวนี้เขาทำถึงขนาดนี้เขาเรียกว่า genetics engineering หรือถ้าผู้ใดยังไม่เข้าใจก่อนจะกลับไปซื้อเทปชุด วิศวกรรมหาก้อมเป็นสื่อภาษาบ้านเฮาให้มันมวนๆซื่อๆดอกจริงๆแล้วอยากจะใช้คำว่า genetics engineering แต่ว่าอยากให้ชาวบ้านผู้เฒ่าจักนำก็เลยเอาแบบเก่าว่าวิศวกรรมหาก้อม หาก้อมเนี่ยมันกินสมัยโบราณเขาอยากจะให้งัวควายคนตายเนี่ยเขาเขียนคาถาหาก้อมเอาไปฝังไว้ งัวควายมากินท้องอืดและไอ้เจ้าของหากอบนี่ก็ไปรักษาเอาเงินต่อไปนี้เขาจะผสมให้เกิดเชื้อโรคปล่อยให้ระบาดแล้วสร้างยารักษา นี่เราจะไม่รู้ต่อไปนี่เดี๋ยวนี้เขามีธนาคารตับธนาคารไตธนาคารไส้ธนาคารพุง คนโง่ๆบ้านนอกทะเลอะทะล่าเข้าไปตับดีๆอาจจะถูกหลอกเอาตับไปกินโอ้ยพ่อใหญ่เอ๋ยว่าซั่น ตับเจ้าเน่าปัดมาซั่น เปลี่ยนตับใหม่จังเสมีอายุไปได้อีกขั้นสั่นตายไว้ๆนี่ล่ะพ่อใหญ่โอ้ยสั่นทดๆขึ้นบาดนี่ เฮ็ดจังไดจังสิมีเงินเปลี่ยนข่อยอีดูตนศาสตร์เจ้าข่อยบ่เอาหลายดอกเอาจัก1,000ก็ได้พ่อใหญ่ จริงๆแล้วตับแกดีมาก แกเจ็บท้องนิดเดียว แต่นายแพทย์ที่ไม่มีจรรยาบรรณเพราะเขามีเครื่องมือเก็บธนาคารอวัยวะ เอาตับไว้ขายให้เศรษฐีก็ฉีดยาสลบเข้าออกผ่า ตัดเอาตับพ่อใหญ่ซะเอาไปไว้ ในธนาคาร หลังจากนั้นก็เอาตับเฮงซวยใส่ให้เราไปบัตรเนี่ยแล้วเมื่อออกบาทว่าโดดบาทตายอีหลี อยู่ได้ 4-5 ปีจริงๆตับตัวนั้นดีมากเปลี่ยนตับอะไรเนี่ย โสมๆไปให้แกเอาไว้ขาย เศรษฐีเดี๋ยวนี้พวกลูกหลานอาจจะไม่ค่อยรู้ เดี๋ยวนี้ลูกในท้องของแม่เนี่ย มีการขายกันลับๆเกิดโฆษณาว่าเป็นยาวิเศษกินแล้วบำรุงตับบำรุงไตบำรุงหัวใจบำรุงสมอง ท้องหนึ่ง200,000ประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนพอตกลงขายสัญญาปั๊บหมอก็จะ ผ่าออกมาให้ คนนั้นก็เอาไปผสมยาดังที่รู้สึกว่าจะมีในเรื่องหนัง เปาบุญจิ้นยาม่วงอะไรฮะ เรื่องนี้เกิดมานานแล้วในเมืองจีนเดี๋ยวนี้ยิ่งเกิดในเมืองฝรั่งมีแล้วจนปกกันไม่อยู่แล้วจังหน่อยเมืองไทยจะมีคนผสมพันธุ์ขายได้นี่เนาะ พ่อบอกเห็นอย่างเราเดี๋ยวผสมลูกขายตรงเลยจิบหายไปบอดไปนี่โลกมันไปถึงขนาดนี้แล้วนะถ้าขาดศีลธรรมมันเลวทีนี้เรื่องร่างกายเนี่ยผสมได้เฉพาะพ่อเป็นผู้ให้กาย เพราะฉะนั้นจิตใจคุณภาพจิตนี่นู่น ซุ่มนั่งสับลาบอยู่ข้างหลังคน ซุ่มนั่งสับลาบอยู่นั่น พวกนี้แหละเป็นผู้สร้างคุณภาพจิตสังคมจะดีจะงามอยู่ที่แม่ วันแม่ น่าจะเป็นวันที่มีความหมายปีหนึ่ง365 วัน แต่ถ้าแม่เก่งๆเนี่ยมีคุณธรรมมีศีลมีศรัทธามีปัญญา แน่นอนลูกจะต้องเป็นคนดีมาก พระนเรศวรมหาราช ถูกจับไปเป็นเฉลยกี่ปี จักพระวาเนี่ย พระเอกาทศรส เจ้าองค์ดำองค์ขาวถูกพม่าจะไปเป็นข้าศึก ไปเป็นเฉลยไว้สุดท้ายเอามาแลก จะเอาพี่สาวไปเป็นเมีย ไปเป็นนางบำเรอ มาถึงเมืองไทยปั๊บไม่กลับไปถึงกรุงศรีอยุธยาหรอก เข้าถึงชายแดนนี่เอาแล้วประกาศอิสรภาพแล้ว ตำบลหนองสาหร่ายแล้วหยาดน้ำลงที่ดินสักขีพยานขอให้ธรณีนี้เป็นพยาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประเทศสยามจะไม่เป็นเมืองขึ้นแก่พม่าข้าศึกถ้าข้าพเจ้ายังไม่ตาย สองคนพี่น้องประกาศรบกับพม่าเลย ไปเอาช้างที่ไหนมาก็ไม่รู้ชาวบ้านเขาซ่องสุมกำลังไว้ สร้างขี้เกียจตัวน้อยๆ พอไปชนก็สู้ของเขาไม่ได้แต่เจ้าของเก่งเท่านั้น ตรงเนี้ย เพราะเลือดแม่เข้มข้นเลือดมาจากหญ้าสีสุริโยไทย เข้มข้นขนาดว่าใสช้างก็ไปขัดขวางจนตนเองตาย ช่วยพระสวามีหลานนั่น ได้เชื้อ สายเลือดมาจากคุณย่านั่น รุนแรงมากเข้มข้นมากรบสะบั้นหันแหลกเลย ควรยกให้เรื่องมหาราชไม่เคยแพ้ใครในสนามรบ มะช้างก็ตัวน้อยๆชาวบ้านเขาจับฝึกไว้เขาอยากจะรบอยู่แต่ว่าไม่มีใครนำพอได้พระนเรศวรเท่านั้นแหละได้สร้างตัวน้อยๆพญาดำรงเดชานุภาพตั้งชื่อให้อย่างโก้เลย เป็นช้างตกมันเสียด้วย พอทัพพม่ายกมาได้กินช้างพม่าที่นู่น วิ่งเลยทีนี้ทิ้งกองทหารไว้ ทหารตามไม่ทันเลยไปโดดเดี่ยวแต่เดียวดายลุยเข้าไปในถ้ำกลางกองทัพใหญ่กองทัพหลวงฝุ่นตลบกบตลาดเพราะว่ามันเกิดลมพายุสลาตัน ฝุ่นตลบกบตลาดไปหมดเลยทุ่งสาหร่ายนั่นพอไปพอหน้าฝุ่นจางไปเจอกับมหาอุปราชา ทางนั้นก็มองเห็นก็ ตะลึงเลย ไอ้สวนมึงนี่เองหรือคุณนึกว่าใคร อีแน่ๆตอกแหม่สเล็กตอกแหม่แต่ตัวแหล่ภาษาพม่าเราก็พูดได้ เพราะว่าไปอยู่พม่าตั้ง11 ปีเป็นยังสิว่าบ่ได้สัมภาษาพม่าเอาไก่ตีกันคู่มืออยู่แต่ก่อน ก็เลยบอกว่าพระเจ้าพี่ จะยืนช้างอยู่ใหญ่ ใหญ่ไม่ใสคชสารมาทำสงครามยุทธหัตถีให้มันรู้แพ้รู้ชนะกัน เยี่ยงผู้ชายชาติทหาร สงครามยุทธหัตถีครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย จะไม่มีอีก ถ้า สร้างเพิ่นโตทอกำปั้น ตัวน้อยๆเขาก็ทะยานมาเลยสายช้างเข้ามาก็ชนกันใหญ่เลยของเราสู้ไม่ได้ตัวเล็ก ของเขาดันแล้วหนุนแล้วจะล้มจะหงายท้องอยู่แล้ว ก็เสียเปรียบแล้ว บังเอิญว่าพายุมันช่วยพายุสลาตันพัดมาอีกตรงนี้ประวัติศาสตร์อาจจะไม่เขียน พม่าพนุงผาสลงเด้อ พระนเรศวรของเราเนี่ยนุ่งจูงกระเบนทรงใส่สนับเพลา จือแน่บ่น้อประวัติศาสตร์อ่านพระกันอ่านแน่ ใส่สนับเพลาเนี่ยจูงกระเบน พอลมพัดมามันก็ไม่เป็นไรแต่ของพระมหาอุปราชาที่ พาสโลงปิวขึ้นเพบานแน่ พอกำลังยื้อจะฟันนะ ฟันปั๊บเบี่ยงหลบถูกหมวกพระมาลาเบี่ยงขาดไปครึ่งนึงท่านี้ก็เลยมีสตินี่ เสด็จพระเจ้าพี่ไข่ออกนู่นเห็นไหมมันนะ หัวทั้งเนี่ย มัวภาวะผวังครึ่งไข่อยู่ท่านนั้นก็ตัดคอเดี๋ยวคอขาด ประวัติศาสตร์เขาไม่ได้เขียน ได้ย้อนผ่าสลงมาช่วย ก็เลยชนะ พูดให้ลูกหลานหายง่วงเฉยๆหรอก อย่าเชื่อนะ อย่าเชื่อแต่ maybe possible บางทีมันอาจจะเป็นไปได้ เพราะในประวัติศาสตร์เวลาทำสงครามยุทธหัตถีเวลารบกันอยู่นั้นพายุสลาตันพัดมาอีกภาคสอง ฝุ่นตลบขึ้นมาอีกหลวงอาก็เลยวาดภาพเอาเอง เพราะว่า เคยไปประเทศพม่าเคยเดินตั้งแต่แม่สอด ตั้งแต่เมืองเมียวดี เมืองเมยวดีแม่สอดท่าสายลวดเนี่ย หลวงอาเนี่ยเคยเดินไปจนถึงมัดละแหม่งถึงมันดาเลถึงเขาคาจิน เดินด้วยเท้าเปล่าๆนี่เข้าไป จึงไปเห็นสังคมพม่า ในตลาดเช้าๆนี่หนวกหูผ้าสลงมันเดินพุดปัดพุดปัดพุดปัดมันเฝ้า โอ้ยสมพอมันตายเด้อเมื่อนั้นล่มแห้งไว้เถอะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ เรียกว่าผ่อนคลายสักหน่อย ทีนี้กลับมาถึงแม่อีกอย่างเก่า